คนต้องมี สอง แอปนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ไดรฟ์เลยค่ะ กดคำว่าแชร์นะคะ ก็จะเห็นโทนที่ร้านเราส่งไปคือโทนรักเขานะคะ นี่ก็จะมีทั้งหมด สิบห้า โทนนั่นเองนะคะ ใน หนึ่ง เซตนี้นะคะ กดจุด สาม จุดหลังชื่อโทนนะคะ แล้วก็กดเปิดในนะคะสำหรับ iOS ให้กดเปิดในนะคะ แล้วก็เลือก Lightroom ค่ะ เปิด Lightroom ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นรูปที่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็กดไปที่โทนส่งไป กดไปที่จุด สาม จุดด้านขวาบนนะคะ แล้วก็สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตามที่อยู่บนรูปเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรักเขาศูนย์หกนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็กลับไปที่ไดร์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกที่รักเขาสองเลยนะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ กดเปิดในนะคะ แล้วก็เลือก Lightroom เหมือนเดิมเลยค่ะ เปิด Lightroom ตอนนี้อ่ารูปที่สองเข้ามาแล้วนะคะ นี่คือโทนที่สองนะคะ ก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ มุมขวาด้านบนนะคะ สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะคะ แล้วก็เขียนว่ารักเขาห้านะคะ คือเขียนให้ตรงกับรูปที่มันอยู่เลยนะคะ เนี่ยมุมด้านขวาบนนะคะทำแบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมด สิบห้า โทนนะคะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนครบทั้งหมด สิบห้า โทนเลยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการติดตั้งสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะคะ หรือใครถนัดจะใช้ชื่ออื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าแพรแนะนำให้ชื่อให้ใช้ชื่อตามที่ร้านตั้งให้ เพราะว่าเราจะได้ไม่งง แล้วก็เพื่อที่มันจะได้ไม่ปนกับโทนเดิมที่เราใช้อยู่หรือโทนร้านอื่นๆนะคะ ถ้าทำครบทั้งหมด สิบห้า โทนแล้วนะคะ อันนี้คือวิธีการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปการแต่งและ เข้าที่ Lightroom เลยนะคะ แล้วก็กดบวกนะคะ ขวาล่าง แล้วก็เลือกจากม้วนฟิล์ม ทีนี้เราก็เลือกรูปที่เราจะแต่งนะคะ เลือกรูปเข้ามาเลยนะคะอ่ะแล้วก็ไปที่ค่าตั้งไว้นะคะ นี่ก็จะเห็นโทนทั้งหมด สิบห้า โทนที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ นี่เลย แล้วทีนี้เราก็กดเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาโทนไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ คือเลือกไปได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ มีให้เลือกถึง สิบห้า โทนเลย อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะเลือกเป็นโทนรักเขาหกนะคะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่พอใจเรื่องแสงนะคะ ก็กดไปที่แสงได้เลย แล้วก็ปรับด้านบนนะคะ การรับแสง คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามใจได้เลยนะคะ แพรก็จะปรับขึ้นไปอีกนิดนึง อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราจะเซฟรูปให้มันไปอยู่ในอัลบั้มนะคะ อ่ะกดสี่เหลี่ยมนะคะที่มีลูกศรชี้ด้านบนนะ กดคำว่าส่งออกไปยังม้วนฟิล์มนะคะนี่อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปก็จะอยู่ในอัลบั้มของเรา แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้แล้วอย่าลืมมารีวิวบ้างนะคะ